อ้วกเอียกอ้วกเอียกอยู่ทางหลังพี่น้องเลย แม่โคนมัน พี่น้อง สบายดีทุกคนมื้อนี้สิเข้าป่าหาหน่อไม้ไปไว้แกงกินอยู่เฮือนมือใหม่เนาะ มือใหม่บ่ได้ออกมาพี่น้องพาเมื่อกี้ออกมาวันกับมื้อนี้สองมื้อ มื้ออื่นบ่ได้มาเพื่อว่าคิดอยากกินหั้นนะ เบิ่งมิวกี้พ่อใหญ่มาใหญ่งัวมานำพ่อใหญ่ สอง สี่ หก เจ็ด เอางัวเขามาผูกใหญ่เอาเจ็ดโต ตัวนั้นลูกน้อยมันยังบ่ได้กัดกกเข่าก็เลยเอาเข่ามานำ ถ้าลูกน้อยบางโตมันใหญ่เติบแล้วมันก็สิกินกกเข่าแล้วก็สิบ่ได้เอาเข่ามา มีแต่งัวแม่ลูกอ่อนแหละซายๆจังหน่อยก็ ลูกอยากกินนมแล้วก็ห้องโอกโอกแล้วก็ได้เอาออกพี่น้องเอ้ย เอางัวเข้ามาเจ็ดโต <laughs> มิวกี้ใส่ก็บ่ได้ใส่ขายาวซะดอกน้ำอันหญ้าคูดแข็งแสบมันหวาดเด้อ ใส่ขาสั้นหมวกก็บ่ได้ใส่ก็บ่ อยากมาน้ำก้นใส่แต่เกิบแล่นมาน้ำก้นเฉย หัดหญ้าดกดกหัดอะไรงัวก็ได้ คือแต่ต้นหญ้าใหม่ๆกัดกดกาดกดกาดหญ้ายังเต็มอยู่เลยกะยืนกินเดบ่ได้งูคืองัวกับเจ้างัวเขาแห้งบ่ได้มีหญ้าซ้ำนี่ซ้ำ ก็ยังเล็มดีอ้วนงัวเขาอันนี้เลยโอ้ย งัวแบบ เล็มหญ้าบ่ดีเอาง่ายๆก็ได้ ไป ไปบ่ได้ไกลดอกพี่น้องไปแถวนาหลุมกับแถวแคมนาหั่นแหละ อันนี้ก้าเรือ แดงจึงขึงอยู่ เอ้า ก้าตัวมันขาดหัวโกนนะดิ ดีนะมันเป็นตาแบบว่าเขากำลังจะเลี้ยวนาก็เลยลกเอาน้อยหนึ่งไก่ปลา พอกามันเรือถ้ามัน ครั้งแรกที่ดำนาเลยนี่ ได้ลกบนตานี่เพราะแห้งบ่ได้กาขาดหัวโกนลีหลอกตานี่ เรื่องเรื่องมาเบิ่งขาวดำตั้งแต่ดำนาแถวหลุมยาก็บ่ได้ เลาะขาวดำเลย เลาะลงพูนแหละจน เลาะไปหาหน่อไม้คันนาเริ่มหกเลย จักหน่อยนี่ก็สิบ่ได้ย่างแล้วคันนาพุ่นแล้วย่างเว้นพุ่นแล้วบัดมันหกกว่านี้ นาง ข้าวดำกำลังเขียว มาน้ำเห็นยังมันอันนะฮะลูก หญ้าคูดแข่งหมดแล้วฮะ หมูชิหมอกมันเทศยักมีหางตรงนี้เลย ผู้ย่างน้ำก้นผู้ใหญ่พูดแม่สิไป ป่าเชื้อลาย เสือลายเสือสิคาบไปป่านะแม่ฮะยุงคือแม่เพิ่งนี่ แดดมุกกี่เท่า บดบดอยู่หันเอ้านี่ หมวกก็ไปใส่ส่งขายาวนี่ตี้บ่ได้ใส่ น้ำขูดแข่งหญ้าขูดแข่ง ยืนถ่ายืนถ่าบ่ได้ไปนะแม่ได้แม่ไปป่าได้ โอ้งามบ่เลยให้ดิเนาะ อ่ะยืนถ่า ยืนถ่าไปน้ำโพใหญ่ แม่ไปหาน้ำไม้ไปป่าเสือสิครบ ตัวเด็กน้อย ทำไงอ้าวอุ้มก็พอดีเมื่อยพอดีพอดีหมุนป่าหมุนดงพอดีอุ้มเด็กน้อยไปป่าโอ้ยยุงหลาย นี่พี่น้อง ข้าวดำกำลังงาม ข้าวหยอดว้าวมีแต่หญ้า หญ้าหลายโพด เลาะมาน้ำอยู่กี่ก็เดี๋ยวผู้ใหญ่ง่ายงวดก็เลาะบนคันนากับมาน้ำ น้ำขุดแข็ง ปะปะไปเบิ่งได้น้ำใหม่จากอัน ยินแต่เสียงควายก็เจ้าก็เจ้ายามนี่ก็มีแต่คนเลี้ยงงูเลี้ยงควายพงพ่อใหญ่มิวกี้ มิวกี้กับพ่อใหญ่โอ้ยบังอันใบไม้ คือจกเลาะมาเบิ่งน้ำเลยนะจนหอด น้องหลุ่มพี่น้องเอ้ย แถวนี้บางเบิดบนที่ว่ายอดแล้วน้ำท่วมแล้วมันบ่ออกแล้วก็ดำเอาใหม่ดำเอาใหม่ก็น้ำท่วมเรือป่งอย่างละต้นละยังพี่น้องเอ้ย ป้าลงมาไกลแทะเป็ดช่องไอ้น้องอันนี้เฮ้อ ลงมาหากินไก่อันนี้ลงมาตามน้ำลงมาลงมาเรื่อยจนมาก็จะครบหรอก เป็ดตัวน้อยกับตัวใหญ่พี่น้อง บ่เป็นแม่กับลูกเด้แบบรุ่นน้อยกับรุ่นใหญ่ลงมานำกัน ค่ะ พอจากจากอันหน้าหลุมคอยนี่ขึ้นไปฮอดเที่ยงนี่ก็ใกล้ๆเด้ โอ้ยินแต่เสียงเมื่อกี้กับพ่อใหญ่ บ่เอาอย่างสองอัน มันยาวกว่านี้ต้องเอา บักซีบอกอย่าไล่เป็ดเบิ้ง เป็ดสองตัวนี่ก็มาไกลแท้ เบิ่งหน่อไม้อันนั้นจนยาวทุกคน นี่นี่นี่อันนี้หน่อไม้ได้นี่นะ จนยาวบ่เอามันดอกอันนี้ปะมันยาวซะมันยาวเลยเนาะ เมื่อกี้กับพ่อใหญ่ เลาะขึ้นเมื่อเที่ยงละ เพิ่นบ่เห็นข่อยได้นี่พี่น้องเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่อยากมานำ เพิ่นเลาะลงมานี่ข่อยบ่ปาก สั่นแล้วเพิ่นสิอยากเข้าป่าน้ำยุงมันหลายอยู่แถวนะแคมๆนี่ก็ยุงหลายเพราะแฮงมันเป็นแคมป่าแคมดอนเด้ เอาอยู่บ่อนนี่ก็ได้ ปะ เพราะว่าหน่อไม้มันสิหาแต่พอได้แกงก็อย่าเนาะเลือกเอาแต่ตัวใดมันยาวๆเนี่ย ขับตัวบ่ยาวกับตัวขาวๆนะ บักหมอกบักหมอกบักควายพี่น้อง ควายก็จะมาหาเลี้ยงเขามากมักที่สุดควาย ตะกี้ก็เป็นเด็กเลี้ยงควายมาก่อน ละใส่ควายไถนา ใส่ทรายแล้วก็ เอาไปเลี้ยงไปเลี้ยงค่ะบ่ายๆก็ต้องมา พอมาอันต้องใส่ควายไถนาอีกดิ อีสองตัวสามตัวเปลี่ยนกัน บักสีหมอกเบิ้ง ลายโตได้พี่น้องมันบ่ค่อยเห็น มันหากินใบกอหน่อไม้สมัยคอยไปเลี้ยงก็ไปเลี้ยงตามป่าตามห้วยแบบนี้แหละตะกี้มันหากินใบกอหน่อไม้ถ้ามันเห็นหน่อไม้มันก็หักกินเลยตะกี้ผัดหน่อไม้ลายแล้วก็โคกมันก็กว้างกว่าเดี๋ยวนี้อีก ควายตะกี้มีห้าโตหกโตเจ็ดโตทั้งลูกน้อยมันพี่น้อง ซุมื้อนี้ตามหมู่บ้านเขาก็ เขาเลี้ยงน้อยลงแต่ควายบางคนก็ขายยกคอกออกมีแต่งัวลาย ยินแต่เสียงกระโหลงควายต้องเต้งต้องเต้งพี่น้อง ว่าแล้วก็สมัยเลี้ยงควายตะกี้ก็แต่อยากหัว บางทีมันลงแมบน้ำบ่เห็นมันบ่ได้ยินเสียงกระโหลงมัน เจ้าแล่นหาตาตีตาลาน ยันควายมันบางทีมันก็มักแล่นไปเรื่อยๆเด้ แล้วแต่อารมณ์มันคึกคืนก็แล่นพากันไปเบิดนะ มาเห็นเห็นอยู่แมบน้ำกำอยู่อย่างหัวแล้วผู้เจ้า เลี้ยงควายก็ใส่พังเสียงมันเด้ เบิ่งหน่อไม้ในกระตา ก็สิเอาไปแกงอันเคี้ยวก็เอาไปแกงเนาะ กับสำนีไปปอกไปจักก็ได้พอแกงอยู่ได้พี่น้องสำนี แม่ลงมาไกลแถเฉพาะจังหายเลยเลย ลงมาเรื่อยๆตามน้ำมาเรื่อยๆเป็ดกะ หน่อไม้อันนี้ ประ เบิ่งกันดูอันนี้ เป็นตะคุดอยู่บ่อันนี้ เป็นตะคุดไปอยู่ได้พี่น้อง เอ้า แข็ง แมงเจาะมันแล้วมันแข็งปะพี่น้องเอ้ย ขี้หมออีไหลเพชรเด้อ ได้เฮ็ดใส่แกงหน่อไม้เลยทุกคน เผึ่งหวาน หวานคักหวานแหน่ได้เฮ็ดเผึ่งเลยนะ อุ้ย <laughs> หาหน่อไม้หาตาม กอมันก็สิขึ้นตามชายห้วยจังซี่แหละพี่น้อง มีแต่หน่อบงเนาะหน่อในอื่นบ่มี บรรยากาศอยู่ป่า มันหากินใบหน่อไม้เด้อพี่น้อง แต่ควายมันบ่ได้ไปไวสำงัวเด้เวลาเลี้ยงควายมันจะไปช้าๆยามหมักบกสุกมันก็บ่ได้แล่นนะหมักบกคืองัวอีก จักเป็นหยังเห็นควายนี่บ่ว่าควายไผก็ตาม คือเห็นมันครั้งแรกก็คือแบบความรู้สึกแบบแพงมันเลยหักมันหั้นนะ หักมันแพงมันพี่น้องเอ้ย จนแบบอยากให้มีควายหลายๆบ่อยากให้ควายสูญแบบ เบิดนะ ว่าคนเดี๋ยวนี้ก็เจ้า บ่ค่อยอยากเลี้ยงหลายเพราะหยังก็บ่รู้ อาจจะเป็นเพราะยามแล้งแล้วมันก็ หาน้ำแมบให้มันอิหยังทุกอย่างเนาะมันต้องมีน้ำให้มันอาบให้มันแส่ควายก็ได้ เบิ่งไม้ก่อน อย่าหาทำไมไปที่ไปหาหินเนี่ยนาง มีดก็บ่ได้เอามาพี่น้อง โอ้ อ้วกเอียกอ้วกเอียกอยู่ทางหลังพี่น้องเลย หน่อไม้ก็ได้ครับ โอ้ยเอาเอาเสียมสับเอา อันหนึ่งเดือนกินแกงหน่อไม้อยู่ประมาณ บ่ฮอดฮอดห้าเถื่อซ้ำ บางทีก็สามเถื่อบางทีก็สี่เถื่อต่อเดือนนะ บางทีก็บ่ฮอดสี่เถื่อสามเถื่อ เพราะว่าเฮากินบางทีอาทิตย์ เกือบเกือบสองอาทิตย์กินอยู่เถื่อหนึ่งพี่น้องบ่ได้กินดูได้สุมข่อยเขาบางคนน่ะ สองสามมื้อแกงสองสามมื้อแกง สุมข่อยน่ะประมาณแบบว่าอาทิตย์กว่าๆกินอยู่หนึ่งครั้งแกงหน่อไม้เนาะ ก็ถือว่าปกติพี่น้องเลยไป เฮ้ยตาช่างคักแท้ฮะ ทางนี้ก็ได้หลายโตพี่น้อง ควายเจ้าเดียวเลย เปิดบ้านจะมีเจ้านี่แหละควายลายก็หมูประมาณสิบปลายโตละ ไม่ยังบักสีหมอกย่านฮอตควายฮะ เฮ็ดเฮ็ดกับแป้งดอกมันบ่ค่อยแข็งเฮ็ดอันนะ กินได้พี่น้องแต่ดอกมันค่อนข้างจะแตกหักง่าย บักสีหมอกเห็นยศย่านจะวะย่านควายบ่สีหมอก แหม่โคนมัน โอ้ อันขาวขักอัน ไม่ทางตาแหละโอ้ย เออเออ พอแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้แกงแล้วก็เมื่อก่อน นี่เด้หน่อไม้กะ พอดีแกงกินแซ่บแกงลายกับบ่คัก เดี๋ยวสิเมื่อสิเก็บเห็ดเพืองเก็บเห็ดเพืองมาใส่ผมเนาะ เพืองอยู่เทียงหั้นนะ ไปหาเห็ดเอายานางก่อน สำนีพอได้แกงกินแบบตักบาทหนึ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ย เวลาเข้าป่ามีแต่เสียงนกต่างๆนานา ใบมอน้อย สิบ่ได้เอาดอกพี่น้องเพราะมันมีบ่ค่อยหลาย เอาไปปลูกไว้ก็หลายต้นอยู่หั่นบ่ยังบ่รอดพี่น้อง นี่ ที่แบบว่าเอาไปยี แล้วก็ปรุงแล้วก็เอาเอาไว้มันเป็นวุ้นๆแล้วก็ตักกินหั่นนะ หายากคุมื้อนี้ เอาเคยเอาไปปลูกหลายต้นอยู่แต่ก็บ่ยัง มีแต่เสียงงัวเสียงควายกับเจ้าพี่น้อง แล้วก็เสียงก็เจ้าห้องกันอีกอากอากแบบเด็กน้อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหั้นนะ ยามนี่บ่เป็นตาย้านดอก พูนยามแล้งยามใบไม้หล่นยามแบบ ลมแห้งๆผู้เป็นตาย้านเขาป่าเขาโคกมันบ่มีคนเนาะ ยามนี่ค่ะเสียงคนแซวๆเต็มโคกเต็มป่า ใบยะนางก็มีแต่ใบเขียวๆค่ะ เออยุงหลายใช่ไหม หน่อไม้ไล่แถวบ้านเขายังบ่ออกพี่น้องเอ้ย บางพื้นที่ฝนมันตกก่อนมันเคยออกก่อนแต่ละปีมันจะออกก่อน แถวนี่พูนเขาบอกเดือนเก้าเดือนสิบพูน เดือนเก้าเดือนสิบมันออกเดือนสิบมาหาหน่อไม้ไล่แล้วพี่น้อง พอเลยพี่น้องมันก็สิเมื่อเลยเนาะ ส่วนผักขะแยงน้อยก็เก็บไปแล้วเมื่อวานเนาะ พี่น้อง พอหลายๆก็บ่เนาะ คิดอยู่กินนี่เลาะอยู่ได้เลาะอันหลังจากหาหน่อไม้ยากเลาะมาเบิ่งบนเฮ็ดมันเคยออกให้ละโงกออกนะ เฮ็ดเหลืองเฮ็ดขาวเฮ็ดหยังก็บ่พอจักดอก บัดสิเมื่อแล้วผัดตาไปแนมเห็นอยู่นี่พอดี คำพ่อหลายๆหมู่ซำนี่ก็คืออยู่ คำอยู่โคกบนอื่นทั่วๆไปคือสิบ่เหลือคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายดอกพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิบ่ได้ไปเมื่อยเนาะ เพราะว่าบ่อนเคยออกก็แท้ไปเบิ่งก็ยังบ่ออกค่ะนะ นี่ โอ้ยกำลังงามๆทุกคน มาแต่หาหน่อไม้ กินนั่งอยากเลยเลาะมา บ่พออีกบ่หมูใหญ่ๆนี่ ยังแต่เฮ็ดอันนี้แหละยังบ่ได้กินแบบ กินแบบแกงล้วนๆอย่างเดียวหั่นนะ ได้แต่เถื่อมันก็บ่พอสิหลาย โอ้ย สะออนงามหลาย มะม่วงก็ห่วงเบิดแล้วก็คิดจะกินมะม่วงสุกได้บัดนี้ นี่นี่ทั้งต้นเรืออยู่สองหน่วยสุดท้ายข่อยสิเอาไปกินส้มพี่น้อง ต้นโตอยู่ไหนานะ มะม่วงที่เขาเอากินสุกแซ่บๆมันห่วงไปแล้วอยากแล้วบัดนี้ เฮ็ดละโงกก็สีดอกตอนนี้บ่อนอื่นก็หลายหม่องอยู่มันเคยออกเบิ่งก็บ่ออกพี่น้อง มืออยากออกแล้วก็ออกบ่พอให้ออกหลายๆ ช่วงชุมพลอยดำนาว่าหั่นน่ะมันออกหลายอยู่แต่ว่าบ่ว่างไปหา ค่าดำนา เบิ่งกกก้า ก้ามันแข็งแล้วมันนี่ก้าตัวที่มันเรือนาหั่นแหละ งามงาม เขียวอุ้มทุ่มอยู่ โอ้อยู่ห่มกกมะม่วงพี่น้องเอ้ย เมื่อยบ่สีหมอก โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิเมื่อยแล้วเมื่อยหิวข้าวแล้วเนาะ ขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง สะออนตะกกก้า ก้าตานี่มันงามแล้วผันเฮาบ่ได้ลกจากดีเนาะ ลกประมาณสองสามมัดนี่แหละไปบ่อนอ่ะนะ บ่อนมันบ่พอ เบิดบ่อนดำแล้วก็เลยปะ ไปแล้วสบายดีพี่น้องหน่อไม้เฮาก็ได้พอได้แกง บาทหนึ่งกินแซ่บนี่แหละ สบายดีเด้อทุกผู้ทุกคน